สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวต้อมขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องแสวงฟาร์ม Channel นะครับ วันนี้นะครับบ่าวต้อมจะมาถ่ายคลิปเปิดราคาควายนะครับให้พี่น้องนะครับได้ชมนะครับ ได้เลือกซื้อเลือกหานะครับ พี่น้องเอาไปดูแลไปพัฒนาต่อนะครับ ไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ ว่าพี่เพิ่นซื้อว่าจังใดนะครับ และจะเปิดตัวควายราคาเท่าใด รายละเอียดสุกอย่างนะครับ เดี๋ยวบ่าวต้อมนะครับ จะถ่ายให้พี่น้องได้เห็นนะครับ อ้ายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ให้แนะนำชื่อและเบอร์โทรในทางช่องจักเล็กน้อยนะครับ
อ๋อซื้ออ้อมอยู่บ้านสันติสุขนะครับอยู่ตำบลหนองแดงอำเภอสีชมพูนะครับเนาะ ครับก็สิก็ให้ บ่ต้องเปิดราคาควายนะครับ
ครับ อ้ายขอเบอร์โทรไปจักหน้อยนะครับ
ไอ้063ครับ747 8548ครับผม
ครับผม เพื่อพี่น้องนะครับท่านใดสนใจอยากมาเบิ่งตัวจริงนะครับ
ครับผม ก็
แม่นี่ละเอียดนะครับ พี่น้อง เพิ่นมีเชื้อสายลอกอมาจากไหนครับอ้าย
ครับไอเป็นไอ แม่พัฒนาเลยครับ
แม่สายพัฒนาเนาะ
ครับผม
แต่ว่าผมเบิ่งแล้วลำตัวเพิ่นยาวนะครับ พี่น้อง ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ความสูง141 42ครับ
ไอ้รับประกันให้อยู่เนาะความสูงนะครับ
ครับผม รับประกัน41ว่าขาดครับรับประกันครับ
เสียดบ่ขาดเนาะ
ครับกับตำนี้นะครับบ่มีอย่างครับ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าตานะครับ มีตาแต้มนะครับ พี่น้อง
ครับ
แก้มจ้ำนะครับคอสองอ่องนะครับถุงน่องขาวกีบเล็บใหญ่นะครับ พี่น้องแล้วก็ กำไลขัดขาทั้งสี่ข้างเลยนะครับ
ครับเรียบขอบคุณยาวันไหนหรอครับ
ครับเรียบก็ถือว่า
เรียบม้วนครับครับ
ก็ถือว่าม้นแล้วก็กระหนายนะครับ พี่น้องแล้วก็เพื่อนเป็นควายที่
เชื่องหู้ดีครับ
เชื่องนะครับ
หู้ดีครับ
เพราะว่าผมเป็นคนมาทายแล้วก็เป็น พ้อกันครั้งแรกนะครับ พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้มีโอกาสที่หงุดหงิดและ
ครับ
ทำลายนะ
บ่ได้ทั้งหนังใส่คนไปอย่าง
ครับ
ครับ
กระบาลเพิ่นก็ใหญ่อยู่นะครับ พี่น้องแล้วก็วงเขาเพิ่นเปิดกว้างดีนะครับ
ครับ
หน้าตาคมนะครับ หน้าตาคมเลยนะครับ หลักๆเบาต่อมเบิ้งแล้วนะครับ พี่น้องเพิ่นมีลำตัวที่ยาวนะครับ แล้วก็ความสูงเพิ่นก็ได้พร้อมนะครับ ความสูงนี่140 11บ่ขาดนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งด้านท้ายนะครับ โคนหางเพิ่นก็ใหญ่อยู่นะครับ พี่น้องนะครับหางดกหางดำหางบ่ขาวเนาะอ้ายเนาะ หางบ่ขาวนะครับหัวนมซีเต้านะครับ
ครับผมตำหนิว่ามีหรอครับ
อุ้ยตำหนิเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมครับตำหนิ
ขาบ่ทุกบ่ถอนนะครับ
ครับ
เพิ่นมีลูกสาวเป็นบ่ครับ
ครับลูกสาวครับ
ลูกสาวตัวเมียติครับ
ลูกสาวตัวเมียครับ
ตัวเมียนะครับเป็นลูกของผู้ใดอ้าย
ครับ ลูกของไอ้เบิ้มพันล้านครับตัวนี้ครับ
เบิ้มพันล้านของธลาเพชรฟาร์มนะครับพี่น้อง
ครับผม
แม่เพิ่นนี่เด้ผสมไปครับ
แม่นี่ล้อผสมครับ
ล้อเราผสม
ครับผมครับล้อผสม
มันขึ้นแล้วไหม
มันขึ้นแล้วครับแต่ว่ามันนั่งเล็บจับสับประทันเลยไป
ขึ้นแล้วเนาะ
2-3 หมื่นนะครับก็เลยรอรอบหนาเนาะครับเนาะ
ครับ เอาสั้นให้พี่น้องท่านไหนสนใจหน่อยเนาะ
ครับผมครับ
ก็คือเอาไปทับพ่อดีๆนะครับพ่อดังๆที่พี่น้องมักนะครับในดวงใจนะครับเพราะว่าแม่นี่ผมเบิ่งแล้วนะครับความสูงเพิ่นก็ได้ความยาวเพิ่นก็ได้นะครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นซื้อว่างไหนครับไอ้แม่ควายนะครับ
ชื่อไอ้กองท้องครับ
แม่กองทองเนาะ
ครับผมครับ
แม่กองทองนะครับ
ครับ ลูกสาวกองเงินเนาะครับลูกสาว
ลูกสาวคนอยู่ใส่ครับไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นนะครับ
เดี๋ยวก็ไปเบิ่งลูกสาวนะครับเนาะ
ครับไปเบิ่งลูกสาวไอ้
ครับอันนี้เห็นแม่แล้วนะครับเนาะ
ครับมัดไว้กันไว้
ครับ
อยากจะขาดน้ำเลี้ยงอีกน้อยหน่อยเนาะ
ครับแม่นครับไอ้
โอ้ผู้ใดมีหญ้าดีๆนะครับพี่น้องควายแม่นี่ว่าธรรมดาเลยนะครับ
ที่บ่หลายปานใดเนาะครับก็เลย
ที่บ่หลายเป็นใด
ครับก็เลยปลูกหญ้าบ่พอกิน
กับก็มันกลับเป็นธรรมดาครับช่วงนี้มันหญ้าอึดไหมครับพี่น้อง
ลาแรงครับ ครับ
ก็ถือว่าอ้วนสำนีก็ถือว่าได้อยู่นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ
ได้ ครับ อ่างเงี้ยครับ
เพราะว่าให้หลักๆคือกินแต่เฟียงเนาะไอ้เนาะ
ครับแม่นครับแม่นครับ
ช่วงนี้หายากนะครับพี่น้องหญ้าหายากๆนะครับ
ครับ ครับ เสริมหากระทุนบ่หลายนะครับเนาะ
ครับ
ทุนบ่หลายอันนี้ลูกสาวครับลูกสาวครับตัวนี้
<laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์ไอ้ลูกเก้าเจริญนะครับเดี๋ยวเอานี่คลิปเป็นคลิปขายควายก้อนนะครับ
ลงมา ครับอันนี้ลูกสาวเอาละนี่ ลูกสาวเพิ่นครับตัวนี้ครับ
นี่น้อยเนาะลูกสาวเพิ่นเนาะ
ครับลูกสาวตัวนี้ครับลูกสาว
ลูกสาว เดี๋ยวครับ
ตื่นยาจะไหมครับ
<laughs> ลูกสาวเพิ่นก็ค่อนข้างจะพื้นดีนะครับพี่น้องแล้วก็ ค่อนข้างออกไปทางสูงๆแน่นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นก็สูงใช้ได้นะครับแล้วก็ลำตัวเพิ่นยาว
ได้ ครับ ได้ยาวอยู่ครับตัวนี้ครับ
ไอ้ไล่ออกมานะครับ ไล่เอาเบิ่งแน่ครับ
ครับ ตาแต้มแก้มจำได้แม่อยู่ครับ
นี่ครับมีเบิดนะครับพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับคอสองอ่องทุ่งน่องขาวนะครับแต่ขาเพิ่นนี่ลงขี้ตมขี้โคลนนะครับนี่เลยเห็น
นี่ครับ น้ำขี้ควายครับควัก
ครับก็เลยเห็นขาขาวแค่
ครับ
เครื่องเดียวนะครับ
ควักวันบันเนาะครับเนาะ
อันนี้จะเป็นใบน้อยเนาะ
ครับแม่นครับแม่นครับ
ไอ้ที่ไอ เราเอาให้เบิ่งนะครับพี่น้องนะครับเป็น
ครับ
ของเสียบึ้มนะครับของธลาพิษฟาร์มนะครับควายได้แกนแคมนะครับพี่น้องว่าธรรมดาเลยควายตัวนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับพี่น้องเป็นหลอดสุยางละเอียดสุยางนะครับ อันนี้เป็นชื่อหมอนะครับ เบอร์หมอที่ผสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกำหนดคลอดนะครับกำหนดคลอดนี่อาจจะเคลื่อนได้นะครับ พี่น้องกับได้ออกตรงตามนี้เลยนะครับ แต่เบิ่งในใบแล้วควายจะอยู่ประมาณ5 เดือนไว้เนาะ
ครับ5 เดือนครับ
ประมาณ 5 เดือนนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ ลำตัวเพิ่นยาวคือแม่นะครับ พี่น้อง หน้าตาเพิ่นกระโหนกดีนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาหาแม่แล้วอ้าวครับแม่นครับนี่ครับ
คนหางคนใหญ่หน่อยเนาะ
แม่นครับเงาหางดีครับครับแม่น
ฟ้าหางใหญ่นะครับเงาหางกกหางใหญ่นะครับ พี่น้อง ไปละไปละไปละ เอาสลับที่อ้ายเลี้ยงนะครับควายแม่ลูกตัวเนี้ย
ย่าน
อ้ายว่าเพิ่นมีข้อดีนะครับ และจุดเด่นยังไงครับ
หนึ่งครับไอ้กินหญ้าเก่งครับ
กินหญ้าเก่งอะเนาะ
แล้วก็เชื่องหู้ครับ บ่ดื้อบ่อะไรครับ
บ่ดื้อบ่ซนเนาะอ้ายเนาะ
ครับแม่นแม่นกินหญ้าเก่งแล้วก็หู้ครับเนี่ย
ก็ถือว่าโหนะครับพี่น้องเพราะว่า
ครับมีเสน่ห์ครับตัวนี้ครับ
เพิ่นบ่ได้มีนิสัยดุร้ายเนาะอ้ายเนาะเพราะว่าผมบอต้อมนะครับ
แม่นครับแม่นครับ
กับทีมงาน
ครับไฟหู้
ก็ไม่เห็นเป็นครั้งแรกนะครับ พี่น้อง นี่กำไรขัดขามันงามๆนะครับพี่น้องนะครับ
ครับครับ
สีขาวจั่วเลยนะครับ
หู้นี่ครับเชื่องครับนี่ครับ
แต่ผมเห็นแล้วนะครับ พี่น้องคือเพิ่นมีข้อดียังไงข้อเด่นยังไงนะครับกับ ความยาวของเพิ่นได้นะครับ พี่น้องนะครับ
ครับ
และก็ความสูงนะครับเพิ่นได้นะครับ
ขาดแต่น้ำเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ขาดน้ำเลี้ยงด้วยเนาะ
เนาะแม่นครับแม่นแม่น
ควายหลายตัวบ่ครับมันกินหญ้าบ่อิ่มแล้วเนาะ
ครับแม่นแม่น ครับที่ว่าก็ว่าหลายมันก็4-5 ตัวนะครับเนาะก็
แม่นแม่นครับ
ช่วงนี้ก็กินเฟียงก็หน้าฝนก็พยายามให้มันอ้วนอยู่ดอกครับ มันติดหน้าแรงนะครับ
<laughs> มันเป็นธรรมดาแม่นครับ
ครับครับ
ควายบอต้อมกับช่วงนี้ก็รู้สึกจะผอมๆเหมือนกันนะครับ พี่น้องเพราะว่าของผู้ใดนะครับช่วงนี้
แต่ว่าหู้เขาเอาไปขี้หลังแล้วครับนะครับหู้
แม่ลูกนะครับ แม่ลูกตัวเมียนะครับ อาจจะเปิดไว้หลายไปไหนครับ ราคา
เปิดไว้18ครับผม
180,000 บาทเนาะ
ครับผมครับ
ครับ สามารถต่อรองกันได้นะครับ พี่น้อง
ครับผม
งามอยู่พี่น้องงามอยู่สนะครับกะลำตัวเพิ่นก็ยาวดีนะครับ ราคาก็ต่อรองได้เนาะไอ้เนาะ
ครับผมได้ครับได้ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็เป็น แม่ลูกนะครับ แม่ลูกตัวเมียนะครับกับลูกสาวเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดครบนะครับ
ครับผม
พี่น้องก็ มาเบิ่งตัวจริงได้นะครับ มาตรวจสอบเอกสารยืนยันนะครับสุย่างนะครับ
ครับผม
เพราะว่าอ้ายแล้วรับประกันควายบ่มีตำหนินะครับ พี่น้อง ขาทุกขาท้อนนะครับ
ความสูงกันนะครับเบื้องเราครับ140ครับนะครับ
ครับความสูงได้นะครับ
ครับบ่ขาดนะครับ
พี่น้อง นี่ครับหน้าตาคมนะครับ หน้าตางามหน้าตาคมนะครับ เอาสั้นให้อ้ายนะครับ ทีมเบอร์โทรนะครับ และที่อยู่นะครับครัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอ้าย
ครับผมอยู่บ้านสันติสุขเนาะครับเนาะอยู่ตำบลหนองแดง อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ เบอร์โทร 06-3747-8548 นะครับ
ครับอ้ายขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับผมครับ
คือแม่ลูกตัวนี้นะครับอ้ายเราจะเปิดไว้ 180,000 บาทนะครับ พี่น้องก็สามารถต่อรองกันได้นะครับก็ผู้ใดที่ พี่น้องนะครับที่หาควายไปเลี้ยงนะครับ หาควายไปพัฒนานะครับ แม่นี่ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์อยู่นะครับ คือกะท้องว่างพร้อมได้เนาะ
ครับผมครับ
ท้องว่างก็คือพี่น้องก็หาพ่อดีๆนะครับพ่อดังๆที่พี่น้องมักในดวงใจนะครับก็ผสมเลยนะครับ ลูกตัวเมียเพิ่นก็ใหญ่มาเป็นสาวนะครับก็ทุน ก็จะได้ กำไรเร็วๆนะครับ พี่น้องคันทับติดมาโอ้แม่นี่บ่ธรรมดาเลยนะครับ ความยาวเพิ่นได้นะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดมาคลิปนี้นะครับจะให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทางบอต้อมและทีมงานช่องแสวงฟาร์ม
ครับ ฝาก
Channel ไปไทยทำให้นะครับ
ครับขอบคุณอะไรครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมบอต้อมและ ไอออมเนาะ
ครับผมครับ
ครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ